โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะนี่ ซุ้มกาแฟนี่ครับ ซุ้มกาแฟ โอ้ย นี่มันมีกออย่างเงี้ยนะครับ ขมิ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขมิ้นอะไรให้นาง
ขมิ้น
นี่
ต้นมันตาย
มันจะฝังอยู่ข้างในนะครับนี่ ขมิ้น
เคยปลูกขมิ้นตรงนั้นไง ต้นมันตาย
ต้นมันตายแล้วเนาะ ที่นี่ก็ขึ้น
อยู่ตรงหัว เดี๋ยวเวลา
ต้องค่อยๆดูนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมนี่
เวลาหน้าฝนมัน
นี่อีกหัวหนึ่ง นี่
เวลา
นี่อีกหัวหนึ่ง นาง เอาขึ้นไหมนี่
พอแล้ว หน้าฝนมัน
ไม่ ไม่ นี่อีกหัวหนึ่งนี่ นี่ก็หัวขมิ้นนะครับนี่ นี่หัวขมิ้น แต่ไม่เอาขึ้นครับ อันนี้เอาขึ้นมาแล้วนี่
เอาไว้หน้าฝนมันงอกใหม่ค่ะ
ใช่ ไว้หน้าฝน อันนี้ทิ้งไว้ อันนี้เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปกินซะ อันนี้ใช่ไหมนี่
อันนั้นต้นกระเจียว
กระเจียว น่าจะมีหลายต้นอยู่นะครับ ไม่มีหลายต้น ในบริเวณที่นั่ง โอ้ย อันนี้ก็สุดยอดละ เดี๋ยวพามาดูดอกกระเจียวนะครับ นี่ นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว แล้วก็ฟ้าทะลายโจร มะนาวด้วย มะนาว มีมะนาวนะครับ แล้วก็ฟ้าทะลายโจร อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนี่ ต้นนี้ ข้างบนที่นั่งนี่ก็มะเฟืองนะครับ นี่ต้นมะเฟือง จะทำซุ้มที่นั่งใต้ต้นมะเฟือง สุดยอดเลยแหละ นี่ครับ ใต้ต้นมะเฟือง สุดยอดตรงนี้แหละครับ นี่ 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 โอ้ เยี่ยม